อ่านะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะ BasterST นะ วันนี้นะครับเรามาเล่น Kill'groth นะฮะนี่ตัวนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับเราจะมาทดลองในเซิร์ฟ beta โดยการเอ่อออกของฟาร์มอันใหม่นะฮะก็จะเป็นของฟาร์มอันใหม่ในเซิร์ฟ beta นะครับที่มันเอ่อเพิ่มความเร็วในการโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะดูว่าวันนี้นะครับเราเนี่ยนะฮะจะโหดไหม นะสำหรับ Kill'groth ในวันนี้ โอเค ผมมา <laughs> ไม่ได้มาจะเอา buff นะ แต่ว่ามาเอ่อเอาเงินนะฮะ นะมาแย่งมูราดฟาร์มนั่นเอง <laughs> บางคนที่บอกว่าผมเร็วนะ มาแย่งเนี่ยนะฮะแต่ว่าเซิร์ฟ beta นี่ไม่เป็นไรนะนะครับ แย่งได้โหดพร้อมกัน <laughs> ยิ่งดี โอเคฮะ แล้วก็ฟาร์มไปนะช่วงแรก โอเค คือตัว Kill'groth เนี่ยเวลาเปิด ulti หรือว่า skill สองเนี่ยนะฮะมันจะตีเร็วตีแรงอยู่แล้ว นะใครที่เคยเล่นก็จะรู้นะฮะ มาแก๊งแล้วเว้ย เอาไงโอ้โหมี flicker ว่ะเฮ้ย มีภูมิต้านทาน โอเคถอยก็ได้ฮะ มี flicker นะ เราไปที่อื่นกันเถอะ <laughs> นะ นะครับไปตามมูราดอะไรก็ได้ เอ้าเครส เครสฮะยังไงอย่านึกว่าตีไม่เข้านะครับ อย่านึกว่าตีไม่เข้านะโอ้โหมีฮิวว่ะ เอาตัวนี้ก่อนก็ได้ฮะ วิฟ โอเค มูราดยังจะสู้อยู่อีกฮะ สำหรับเอ่อของฟาร์มอันใหม่นะฮะก็แนะนำให้ออกพวก carry เอ่ออย่างนี้เลยก็ได้นะถ้าเป็นตัวที่แบบไม่เน้นตีเร็ว นะครับ fighter ก็ออกได้แต่ว่าต้องเป็นตัวที่แบบเน้นตีเร็วนะ อ้าวไวโอเลตฮะ เทวนั้นก็ยังตายเลย โอเคฟาร์มต่อ ไม่เอาก็ได้ฮะ buff มาแย่งเงิน อ้าวได้ buff เฉยเลย แล้วก็ฟาร์มไปนะ ฝั่งเรามันได้เปรียบนะฮะ แย่งกันฟาร์มไป โอเค ของฟาร์มใช่ไหมนี่ฮะ พันห้าโอ้โหแพงจัง ฟาร์มไหมฮะ เหมือนมันจะบวกความเร็วด้วยในการโจมตีนะ สักประมาณเอ่อยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วเราจะไปเพิ่มตรงที่เอ่อ ความเร็วในการโจมตีของดาบอีกอันหนึ่งฮะเป็นดาบดูดเลือดนะ อ่าว่ายังไงฮะเวฟ ตี ตีอีกทีนึงฮะโอ้โหไม่ถึง พุ่งไปดิ ตีครับไม่รอดอ้าวตาย โอ้โหโดนกับดัก ตรงกลางดันมาอยู่ ก็ก็ยังดีนะที่แบบเปิด skill สองแล้วตีเป็นเวทเพิ่มด้วยเนี่ยนะ ก็จะได้แบบเจาะพวก เอ่อแท้งอะไรได้นะที่มันไม่เอากันเวทมันก็จะเจาะเข้านะนะครับ ประมาณพันกว่าบาทนะของฟาร์ม อดใจรอฮะ มันจะ bug นะฮะสำหรับเอ่อของฟาร์มเนี่ยเวลาแบบออกเริ่มต้นใหม่มันก็จะเริ่มฟาร์มใหม่เป็นศูนย์นะเก็บ stack ศูนย์เลยนะครับ stack ของการฟาร์ม ตอนนี้คือได้ เอ่อยังไม่ full นะของฟาร์มของผมอะ ยังไม่เอ่อเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะครับ อ่ะมูราดทีเดียวตายเลยเหรอลีน่าโหดมากฮะ skill สองนี่มันดีจริงๆนะของตัว เอ่อ Kill'groth เนี่ยนะครับโอเคนี่ฮะมันจะเริ่มต้นใหม่ นะจะได้ว่าการเก็บเอ่อฟาร์มสิบห้าของผมเนี่ยหายไป นะครับมันก็จะ bug ตรงนี้หรือว่ามันผมก็ไม่เอ้าเร็วมะ โอ้โห บวกได้นะฮะ ต้องรอก่อนนะรอทีม แป๊บหนึ่งนะ อ้าวเปิด ulti ตัวยิงฟรีหายเลยฮะ ยังไงลิเลียน่า ลิเลียน่า สวย โอเคพอก่อนนะ combo ต่อเนื่องไม่ได้เลยนะ เราได้ buff เอ่อฟ้าจากลิเลียน่ามาด้วยนะครับเมื่อกี้ ก็เหมือนเดิมฮะหาที่ฟาร์ม <laughs> ยังฟาร์มไม่ได้สักตัวเลยแต่ที่จริงเนี่ยนะฮะเยอะเลยนะเหมือนมันจะเป็น bug ของ item นะครับ ก็บอกให้รู้เหมือนกัน ตีเนืดว่ะ เป็นไงล่ะ <laughs> แทง ก็สำหรับตานี้นะครับเจาะเกาะที่ผมจะใช้นะเป็นมุรามาสะนะฮะตอนนี้เราก็ทำการเร่งฟาร์มนะ นะครับ เร่งฟาร์มไป โอ้โห combo เดียวตายฮะ ทั้งสองตัวมูรากับเรลมะ เอามาก่อนเลยนะนะครับ เกียรติเกียรติ ulti ของวิฟมากฮะ พวก carry นี่ถ้าแบบไม่ออกเกาะหรือว่าพวกบางๆโดนไปถึงเจ็บถึงตายเลยนะ late game ulti ของวิฟ ทีเดียว โอ้โหไล่ในป้อมฮะเกือบตาย ถอยก่อน ดูเหมือนเคสมันจะมา หา ได้ไหม ได้ไหม เปิด ulti ยัดเลยฮะไม่เปิด ulti เปิด ulti หนีเลย โอเคน่าจะไม่มีอะไรฮะ เมาบัฟต่อ พอผ่านไปเจ็ดนาทีฮะฟาร์มได้แค่สามสี่ตัว ฟาร์มไปนะ สี่ตัวตรงกลางเลยวะ สวยงามฮะมูราด ulti มาแล้ว เฮ้ยมีแช่แข็งว่ะ เอาไวโอเลตนี้ก็ได้ มานี่ฮะ ไล่ต่อทันไหม ไม่ทันว่ะเฮ้ย อันติยังไม่มีอ่ะ โอ้โห กะจะไล่วีฟ <laughs> ตีป้อม เอาทักมาทำไมตอนนี้ โอ้โหเกือบตายฮะ เกลียดมากเลยเวลาแบบคนทักมาแบบนี้นะ เพราะว่ามันจะทำให้แบบ เครื่องเนี่ยบางคนที่แบบกระตุกมันก็กระตุกเลยฮะแต่เครื่องเครื่องผมเนี่ยมันจะพอใช้ได้อยู่นะเวลามีคนทักมา เพื่อนเรานี่ชอบบวกตอนที่แบบเราฟาร์ม หวง carry นะฮะ ยิงฟรีเหรอฮะเปิด ulti ยับตายเอาเปล่าเคส เอาเปล่าสู้ได้ฮะสู้ได้ นี่อื้อหือมี skill กระโดดนะกระโดดหนีได้ฮะ นี่ ไม่รอดฮะเร็วมะ ยืนบวกกันเลยนะ โอเคเรามีทั้ง buff แดง buff ฟ้าละวางกันต่อ เอาทั้งหมดฮะแย่งมูราดก่อนใคร นี่ครับ เอาก็ได้ว่ะเพื่อน โอเค โอ้โหตีแรงว่ะเฮ้ยเราตีแรงนะนะครับ แล้วเคสเป็นไรนิ่ง แทงนิ่งแล้ว ไม่ไหวแล้วฮะเปิด ulti ยัดเลยนะ ฟันครับ เฮ้ยสู้ได้สู้ได้ หนึ่งตัว legendary ถอยไม่รอดว่ะเฮ้ย โอ้โหป้อมตีแรงชิบหาย สู้ได้เมื่อกี้คือเลือดเด้งฮะ โอเคให้มูราดไปนะเหมือนเราจะแย่งเยอะเกินไป ทีมเอาคองแล้วนะครับ โอเคได้ Dark Slayer คนเดียวยังเอาอยู่นะ บวกได้เลยนะฮะ เกาะลด cooldown ใช่ไหมนะครับของชิ้นต่อไป โอเค เฮ้ยลิเลียน่ามันจะปล่อยบอลเกนกีใส่เราฮะ ยังไง ไม่แรงพอยังไม่แรงพอฮะยังไม่แรงพอ ตีครับตีไม่รอดสองตัว เอาเร็วมะตีครับตีตี โอ้โห ตีแรงนะนะครับ แถมยังมีแบบ บัฟคองอีกด้วยนะ แค่เปิด skill สองนี่ตีทีนี่แบบอึ้งเลยฮะ ตีเป็นเวทนะครับตีเป็นกายภาพผสมกันด้วย นะโอเคได้ก่อนลด cooldown แล้วฮะ น่าจะจบได้แล้วล่ะนะครับ โอเค โอเคฮะสำหรับวันนี้ก็จบไปนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับไอเทมชิ้นฟาร์มนะของฟาร์มมันใหม่ของ ในเซิร์ฟ beta นะฮะก็อาจจะมาในภายภาคหน้านะครับก็พวก carry หรือว่าตัวที่แบบเน้นตีเร็ว ก็รอไว้เลยนะครับ ของชิ้นนี้คือจะตอบโจทย์คุณได้ว่ามันโหดแค่ไหน นะฮะในช่วงแรกก็จะประมาณนี้เลยนะครับวันนี้เราก็ทดลองโดยเป็น Kill'groth นะฮะ ถือว่าโอเคนะเพราะว่าตัวนี้มันเน้นตีเร็วตีแรงนะเวลายืนบวก แค่สำหรับวันนี้ก็เอาไปแค่นี้ก่อนนะครับของก็ประมาณนี้เลยฮะบ๊ายบาย
I'm like